ว่าส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนของน้ำใช่ไหมครับ ประมาณ 90% เลยเนาะ มากกว่า 90 ด้วยซ้ำนะครับ มันจะเป็นส่วนของน้ำ ถ้าปริมาตรของเลือดที่เป็นน้ำอะจำนวนเยอะหรือ volume มันเยอะนะครับ มันก็จะมีการขับเอาน้ำที่ผสมอยู่ในเลือดเนาะออกมาจากตัวของร่างกายเรา แล้วก็ขับออกมาในรูปของ urine นั่นเองนะครับ อันที่ 4 นะครับ เป็นการควบคุมตัวของ blood pH นะครับ โดยตัวของบางเซลล์ที่อยู่ภายในระบบนี้นะครับ มันสร้างตัวเอนไซม์ที่ชื่อเรนินขึ้นมาเนาะ ซึ่งตัวของเรนินเนี่ยมันจะเข้าไป activate ตัว pathway หนึ่งครับ ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการการควบคุมโลหิตเนาะก็คือ blood pressure กระบวนการนั้นก็คือ renin angiotensin aldosterone pathway นะครับ ต่อมานะครับ เป็นตัวของการคงสภาพนะครับ blood osmolality เนาะก็คือการแพร่ผ่านของสารต่างๆ น้ำต่างๆเนาะผ่านตัวของผนังเซลล์ใช่ไหมครับ อันที่ 6 นะครับ มันมีการผลิตตัวของฮอร์โมนอยู่ 2 ชนิดนะครับ อันชนิดที่ 1 ก็คือฮอร์โมนที่ชื่อว่าแคลซิทรอลเนาะแคลซิทรอลเนี่ยครับมันจะควบคุมตัวของแคลเซียม สมดุลแคลเซียมเนาะในร่างกายนะครับ ส่วนอีกฮอร์โมนหนึ่งก็คือ erythropoietin erythropoietin เนี่ยเป็นฮอร์โมนที่จะไปควบคุมการผลิตตัวของเม็ดเลือดแดงในไขกระดูกนั่นเองนะครับ หน้าที่ 7 นะครับ มันทำหน้าที่ในการควบคุมตัวของ blood glucose ระดับน้ำตาลในเลือดของเรานะครับ ถ้ามันต่ำเกินไปเนาะตัวของระบบ urinary system อ่ะมันจะสร้างตัวกลูโคสขึ้นมาใหม่นะครับ และมันก็ปลดปล่อยลงใน bloodstream เพื่อที่จะคงสภาพหรือ maintain ตัวของเลเวลน้ำตาลที่อยู่ในเลือดให้คงอยู่นะครับ หน้าที่สุดท้ายมันทำหน้าที่ในการขับตัวของน้ำและ substance อื่นๆออกไปนะครับ ในรูปของ urine เนาะโดยตัวของ substance ที่มันจะขับออกมาพร้อมกับ urine นะครับ มันจะเป็นแอมโมเนีย ยูเรีย บิลิรูบิน ครีเอตินินเนาะ uric acid drug แล้วก็ตัวของ environment toxic ต่างๆ ที่ร่างกายหรือเราไปสัมผัส หรือไปรับมาจากสิ่งแวดล้อมนะครับ อันนี้ก็คือหน้าที่ทั้งหมดทั้งมวลของ urinary system เนาะ ต่อมานะครับ เราจะมาดู structure ที่เกี่ยวข้องกับ urinary system ที่เราจะต้องเรียนกันในวันนี้ หลักๆมีอยู่ 4 โครงสร้างนะครับ อันที่ 1 ก็คือเราจะต้องเรียนเรื่องของ kidney เนาะ อันที่ 2 จะเป็นเรื่องของ ureter นะครับ อันที่ 3 urinary bladder เนาะ อันที่ 4 นะครับเป็น urethra นะครับ หลักๆแล้วตัวที่จะมีความละเอียดหรือมีเนื้อหาเยอะก็จะเป็นส่วนของ kidney ส่วน ureter urinary bladder และ urethra ส่วนใหญ่แล้วมันก็มีแค่ structure ที่เราจะต้องเรียนรู้เรื่องของขนาดของมันเฉยๆนะครับ อ่ะ ตัวของ kidney ก่อนนะ kidney เนี่ยมันจะมีอยู่สองฝั่งซ้ายและฝั่งขวาใช่ไหมครับ โดยที่ลักษณะของมันหรือ shape ของมันอ่ะจะเป็นลักษณะ bean shape เนาะ ก็คือมีส่วนโค้งเว้ากับโค้งนูนนะครับ ในส่วนทางด้านบนหรือ superior ของ kidney มันจะแปะไปด้วยตัวของต่อมไร้ท่อที่ชื่อว่า endocrine เอ้ย adrenal gland เนาะ ตัวของ adrenal gland เนี่ยเราเรียนกันมาแล้วใน endocrine system ใช่ไหมครับหน้าที่ของมันก็ผลิตฮอร์โมนเนาะ ตัวของ ส่วนที่เป็น area หรือตำแหน่งบริเวณส่วนโค้งทางด้านในนะครับ ของ kidney เองเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น hilum of kidney เนาะ ตัวของ hilum of kidney ตรงนี้อะครับ มันจะเป็นทางผ่านหรือทางเข้าออกของหลอดเลือดนะครับ รวมไปถึงกรวยไตที่จะรับน้ำปัสสาวะจากการผลิตของไตออกมาด้วยนะครับ อันที่มันเจอก็คือตัวของ renal artery renal vein renal pelvis นะครับ lymphatic vessel แล้วก็ nerve ที่มันเข้ามานะครับ ตำแหน่งของไตทั้งสองข้างนะครับ จะอยู่ในระดับ thoracic vertebra ที่ 12 ยาวไปจนถึง lumbar vertebra ที่ 3 เนาะ แต่ว่าตัวของข้างขวาครับ ทางด้านบนของมันเนาะ ทางด้านบนของมันเนี่ย จะถูกกดเบียดหรือถูก ดันลงนะครับ จากตัวของ liver เนาะ เพราะว่า liver มันอยู่ทางด้านขวาบน ของ ตัว abdomen ใช่ไหมครับ เวลาตัด section ดูนะครับ ถ้าตัด coronal เนาะ เราก็จะเจอตัวของ kidney นะครับ แล้วบนต่อมันก็จะเป็น liver เห็นไหมฮะ นี่เป็น diaphragm เนาะ นี่เป็น rib อันนี้เป็น large intestine เนาะ ส่วนถ้าเราตัดขวางนะครับ หรือตัด transverse เนาะ plane นะครับ เราจะเจอว่าตัวของ kidney เองอะครับ มันจะไปอยู่ทางด้านหลังของ thoracic vertebra นะครับ เพราะว่าอะไรนะ เพราะว่าตามรูปเนาะเราจะเห็นตัวของ vertebra ทั้งก้อน นะเรารู้อยู่แล้วว่า vertebra จะต้องไปอยู่ทางด้านหลังถูกไหมทางด้านหน้าก็เจอตัวของกล้ามเนื้อที่เป็น abdomen abdominal muscle เนาะ เราก็จะเห็น kidney ขนาบข้างกับตัวของ vertebra นะครับ เวลาตัดในเลเวล L2 ก็ยังเจออยู่เนาะ เพราะว่าตัวของ kidney ยาวไปจนถึง L3 ใช่ไหมครับ ทีนี้ kidney นะครับ เนื้อของมันนะครับ มันจะแบ่ง area หลักๆ อยู่ประมาณ 3 area เนาะ บริเวณที่อยู่ทางด้าน superficial สุดเลยนะครับ มันจะเป็น area ที่เรียกว่า renal cortex นะครับ area นี้ ส่วน area ถัดเข้ามาทางด้านในนะครับ ก็จะเป็น area ที่ชื่อว่าเป็น renal medulla นะครับ ก็จะเป็น area นี้ renal medulla ส่วน area ที่อยู่บริเวณ hilum เนาะ เป็นรูปสามเหลี่ยมเป็นรูปกรวยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น renal pelvis เนาะ สุดท้ายแล้วนะครับ ตัวของ kidney มันก็จะต่อเข้ากับตัวของ urethra หรือท่อนำ ไอ้ท่อไตเนาะ ท่อไตนะ ลงไปเพื่อที่จะเข้าไปเปิดบริเวณตัวของกระเพาะปัสสาวะนั่นเองนะครับ ทีนี้ตัวของ kidney ครับในแต่ละ area เนี่ยมันมีโครงสร้างอะไรสำคัญบ้างนะครับ อันที่เป็น cortex เนาะตัวของ cortex ข้างนอกสุดเลยนะครับ มันจะถูกคลุมด้วย connective tissue บางๆนะครับ ฟิวติดกันไปเลย บริเวณนี้นะครับ บริเวณผิวนอกตรงนี้เรียกว่า renal capsule นะครับ ส่วนตัวของรอยต่อระหว่าง cortex กับ medulla นะครับรอยต่อบริเวณนี้ จะเรียกว่า cortical arch เนาะซึ่งไอ้ตัว cortical arch เนี่ยจะมีหลอดเลือดที่สำคัญอยู่ เดี๋ยวเราไปดูอีกทีนึงว่าบริเวณนี้คืออะไรนะครับ แล้ว area อีกอันนึงนะครับ บริเวณเนื้อของ cortex เนี่ยครับ มันจะแทรกผ่านตัวของ medulla ลงไปนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า cortical เอ้ย ไม่ใช่ renal column นะครับ แทรกเข้าไป ทีนี้ในส่วนของ medulla ล่ะ จะเจออะไรนะ medulla จะเจอตัวของเนื้อไตที่มีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ เป็นทรงพีระมิดเนาะ ฉะนั้นมันก็เลยให้ชื่อ area หรือบริเวณนี้ว่าเป็น renal pyramid นะครับ ปลายสุดของพีระมิดจะมีท่อรวมกันนะครับ แล้วก็ปล่อยออกมาเป็นรูๆเนาะ ท่อนั้นเรียกว่า renal papilla อยู่ปลายสุดตรงนี้นะครับ ส่วน area ที่รองรับยอดหรือปลายของพีระมิดตรงนี้ ก็จะเป็น area ที่เรียกว่า minor calyx นะครับ นี่ minor calyx เนาะ หนึ่งอันนะครับ ปึ๊บ minor calyx ส่วนตัวของ minor calyx นะครับ นี้ 1 อัน อันนี้ 1 อัน อันนี้ 1 อันใช่ไหมครับ อันนี้ 1 อันเนาะ นี่ก็อีก 1 อันนะครับ minor calyx หลาย ๆ ตัวครับ จะมาเทรวมกันเป็น major calyx เนาะ อันนี้ก็อีกหนึ่ง minor calyx นะครับ ที่มีรูอยู่นี่ พอ major calyx หลาย ๆ อันตรงนี้ นี่ก็ major calyx เนาะหลาย ๆ อันนะครับ มารวมตัวกันนะครับ มันก็จะเทตัวของน้ำปัสสาวะเนาะลงไปที่กรวยไตหรือว่า renal pelvis นะครับ นี่ จากนั้น renal pelvis เนี่ยรับน้ำปัสสาวะออกมาแล้ว มันก็จะส่งผ่านไปยังตัวของ ureter ต่อไปนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูเนื้อไตมันจะแบ่งเป็น lobe ๆเนาะใน1 lobe จะประกอบไปด้วยตัวของ renal cortex กับตัวของ renal pyramid นะครับ โดยที่ภายในอะครับ มันมีโครงสร้างที่เป็นองค์ประกอบในการสร้างและการรวบรวมตัวของน้ำปัสสาวะเอาไว้แล้วก็เทออกไปนะครับ ตัวโครงสร้างเหล่านี้เรียกรวมกันว่าเป็น uriniferous tubule นะครับ ตัวของ uriniferous tubule จะประกอบไปด้วย 2 ส่วนใหญ่ๆ ส่วนที่ 1 นะครับเขาเรียกว่า nephron ส่วนที่ 2 นะครับ ก็คือเป็น collecting duct หรือ collecting tubule นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในแต่ละส่วนเนาะ ตัวของ collecting tubule นะครับ มันจะเป็นท่อที่รับน้ำปัสสาวะ จากการผลิตของเนฟรอนนะครับ ลงมาท่อ collecting tubule เป็นท่อตรงอย่างเดียวเนาะ แต่ว่าตัวของเนฟรอนนะครับ มันมี area ที่เป็นก้อนกลมๆ ที่เรียกว่า renal corpuscle เนาะ แล้วก็ส่งผ่านไปยังท่อที่มีการขดกั้น มีการตึง มีการยืดตัวตรงเนาะ แล้วก็ขดเหล่านี้นะครับ จะเป็น renal tube เนาะ เดี๋ยวเราไปดูว่าตัวของแต่ละอันของเนฟรอนนะมันมีชื่อเรียกอะไรบ้างนะครับอ่ะทีนี้ถ้าเราตัดตัวของ section ของไตออกมาดูนะครับ เราจะเจอ area ที่อยู่ superficial เนาะเราก็จะเจอ cortex ใช่ไหมครับ ลึกลงไปเป็นรูปพีระมิดอยู่ก็จะเป็นตัวของ renal pyramid นะครับ ปลายสุดที่เห็นเป็นรูเปิดตรงนี้นะครับ มันก็คือบริเวณท่อที่เปิดออกมานะครับ ก็จะเป็น renal papilla เนาะถูกรองรับไปด้วยตัวของแอ่งตรงนี้ครับนี่อาจจะตัดไม่ผ่านเนาะปึ๊บแอ่งตรงนี้เรียกว่า minor calyx ทีนี้ตัวของ cortex นะครับ ส่วนใหญ่แล้วที่เราเห็นเห็นไหมครับ เวลาตัด section เนาะเราจะเห็นตัวของก้อนกลมๆนะครับอยู่เนาะแล้วก็มีการขดตัวไปมา ซึ่งเวลามันตัดมันก็จะตัดเห็นท่อยาวบ้าง เห็นท่อตัดบ้างเนาะอันเนี้ยพวกนี้เป็นส่วนของเนฟรอนนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว area ที่เป็น cortex จะเป็นส่วนของเนฟรอนนะครับ มีบางส่วนของท่อเนฟรอนนะครับ ยื่นลงไปยัง medulla ด้วยนะครับ แล้วส่วนของ medulla ล่ะเจออะไรนะครับ medulla เจอหลักๆแล้วจะเจอ cortical เอ้ย collecting duct นะครับ เป็นส่วนใหญ่รวมไปถึงท่อบางส่วนของเนฟรอนที่โผล่ลงมาด้วยนะครับ แต่ว่า collecting duct เนี่ยครับ มันยาวขึ้นไปจนถึง cortex เลยเนาะ ฉะนั้นเวลาตัด cortex มันก็จะเห็น collecting duct ที่มีลักษณะยาวมาด้วยนะครับ แล้วก็เจอเนฟรอนมาด้วย เนาะแล้วบริเวณ area ที่เป็น medullary ก็จะเจอแค่ collecting duct นะครับ ยาวๆ รวมไปถึงส่วนหนึ่งของ nephron ที่เป็นท่อยาวนะครับ เวลาตัด section มันก็เลยจะเห็นท่อยาว ท่อยาว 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 ทีนี้มาดู nephron นะครับ nephron จะเป็นหน่วยไตขนาดเล็กนะครับ ที่ทำหน้าที่ในการกรองและดูดกลับ รวมไปถึงขับตัวของของเสียออกมาด้วยนะครับ ผ่านท่อเนาะตัวของ final สุดท้ายหรือ Product สุดท้ายแล้วนะครับ เวลามันส่งหรือมันผลิตขึ้นมา มันกรองผ่านมาแล้วนะครับ มันจะอยู่ในรูปของ urine เนาะก็คือน้ำปัสสาวะออกมานะครับ ตัว nephron นะครับ ใน 1 lobe เนี่ย มันจะมีจำนวนของ nephron ประมาณ 1.5 ถึง 3 ล้านหน่วยเนาะเขาเรียกว่าหน่วยไตครับเป็นหน่วยเล็กๆนะครับ nephron จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนใหญ่ๆเนาะส่วนที่เป็นก้อนกลมๆที่เวลาเราตัดผ่าหรือเวลาเราเห็นรูปมันจะเป็นก้อนก้อนกลมๆเนาะตรงนั้นจะเรียกว่า renal corpuscle นะครับ ส่วนที่เป็นท่อขดลงมาจากตัวของ renal corpuscle จะเรียกว่า renal tube นะครับ ทีนี้ตัวของ nephron ชิ้นแรกนะครับ ที่อาจารย์จะพูดถึงก็คือตัวของ renal corpuscle เนาะอ่ะ renal corpuscle เนี่ย เรามารู้กันก่อนว่ามันมีด้าน หรือมันมี area ที่สำคัญอยู่นะครับ ก็คือ area ที่เป็นทางเข้าออกของหลอดเลือดกับ area ที่เป็นทางออกของท่อเพื่อนำเอาน้ำปัสสาวะออกไปนะครับ area ที่อยู่ฝั่งทางด้าน ที่มีตัวหลอดเลือดเข้าออกตรงนี้นะครับ จะเป็น area ที่เรียกว่า vascular pore เนาะส่วน area ที่เป็นท่อนะครับ เพื่อนำเอาน้ำออกมานะครับ area นี้เรียกว่า urinary pore ทีนี้มาดูองค์ประกอบแรกของ renal corpuscle ก่อนนะครับ องค์ประกอบแรกของ renal corpuscle อันที่ 1 มันจะเป็นการคลุมของแคปซูลนะครับ ชื่อว่า Bowman capsule เนาะตัวของ Bowman capsule เนี่ยครับ จะมีองค์ประกอบอยู่ 2 ส่วนหรือ 2 ชั้นนะครับ โดยชั้นที่คลุมอยู่ทางด้านนอกเรียกว่า parietal layer เนาะ ชั้นที่คลุมอยู่ทางด้านในจะเรียกว่า visceral layer นะครับ ตัว renal capsule จะเกิดจากปลายท่อที่มีการปิดของท่อนะครับ ส่วนของหลอดเลือดที่มันพุ่งเข้ามานะครับ มันจะดันเอาผนังของปลายท่อตรงนี้เข้าไปนะครับ ดันเข้าไป มันก็เลยทำให้ผนังของท่อทางด้านปลายส่วนใหญ่แล้วจะไปคลุมกับตัวของท่อของหลอดเลือดคลุมทางด้านนอกนะ บริเวณนี้ก็เลยเรียกว่าเป็นตัวของ visceral layer นะครับ ส่วน area หรือพื้นที่ที่มันไม่ได้ถูกคลุมหลอดเลือดเนาะก็คือมันอยู่ทางด้านนอกนั่นเองนะครับ มันก็เลยให้ชื่อว่าเป็น parietal layer แล้ว space ที่อยู่ระหว่าง visceral กับ parietal จะเรียกว่า Bowman space นะครับ ตัวของ visceral ครับซูมดูนิดนึงเนาะตัว visceral layer นี้นะครับ เซลล์ที่คลุมกับหลอดเลือดตรงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้กลายเป็นเซลล์ที่มีลักษณะเป็น stellate shape ก็คือมี process ออกมาเนาะเซลล์นี้ชื่อว่า podocyte นะครับ ตัวของ podocyte เองเนี่ยครับ มันคลุมอยู่กับท่อของหลอดเลือดทางด้านนอกเนาะ มี process ที่มันยื่นออกมานะครับ process ในแต่ละอันนะมันจะสานกันนะครับ มันก็คือสานชิดติดกันเนาะ โดยตัวของการคลุมอยู่บริเวณหลอดเลือดนะครับ มันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งในการเป็น membrane ที่เป็นแผ่นเพื่อที่จะเป็นการกรองสารเข้าออกหลอดเลือดเนาะ ก็เหมือนเราจะกรองพวกน้ำพวกสารต่างๆ แล้วก็จะใช้ตัวของกระดาษกรองหรือผ้าขาวบางกรองใช่ไหมครับ เหมือนกันนะครับ area นี้เขาเรียกว่า filtration membrane นะครับ ตัวของ filtration membrane จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างเนาะ ตัว filtration membrane จะประกอบไปด้วยผนังของหลอดเลือดนะครับ เราจะดูจากข้างในหลอดเลือดมาก่อนเนาะ ไล่ step ขึ้นออกมาข้างนอกนะครับ ตัวของผนังหลอดเลือดครับ มันจะถูกบุด้วย endothelial cell เนาะ ผนังของหลอดเลือดที่มีชนิดพิเศษ 1 อันใช่ไหมครับ คือหลอดเลือดที่จะเข้ามายังไตมันจะไม่เป็นหลอดเลือดขนาดใหญ่เนาะ มันจะเป็นหลอดเลือดฝอยขนาดเล็กก็คือ capillary นะครับ ซึ่งเราเรียน capillary ใน cardiovascular มาแล้วนะครับ capillary มี 3 ชนิดเนาะ Continue fenestrated แล้วก็ discontinue ใช่ไหมครับ ตัวของ capillary ที่เข้ามาในนี้นะครับ จะเป็นชนิดที่เป็น fenestrated capillary คือผนังของ endothelial cell จะทะลุจากกันเนาะเป็นรูเล็กๆนะครับ ฉะนั้นการกรองบริเวณนี้จะกรองตัวของสารที่มีโมเลกุลขนาดเล็กเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันจะต้องทะลุผ่านรูของ endothelial cell เหล่านี้นะครับ นี้ผนังชิ้นแรกก็คือ endothelial cell ของหลอดเลือดฝอยใช่ไหมครับ สารทะลุผ่านรูออกมานะครับ จะต้องผ่านตัวของ basement membrane สีฟ้าตรงนี้เนาะ เป็น membrane ขนาดบางๆ คลุมอยู่บริเวณหลอดเลือดอีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นมันทะลุผ่าน basement membrane แล้ว มันก็จะทะลุผ่าน membrane ที่อยู่ระหว่างการประสานของ process ของ podocyte นะครับ ก็คือตัวนี้ ก็คือแผ่นแดงๆตัวนี้นะครับ แผ่นแดงๆตรงนี้เรียกว่า slit membrane นะครับ ฉะนั้นตัวของสารที่มากับหลอดเลือดนะครับ มันจะทะลุผ่าน endothelial cell ที่มีรูเนาะก็คือ fenestrated capillary นะครับ ทะลุผ่านออกมานะครับ แล้วก็จะเจอผนังที่เป็นแผ่นบางๆก็คือ basement membrane เนาะ จากนั้นมันก็จะทะลุผ่านตัวของ slit membrane ของ podocyte ออกไปนะครับ มันก็จะลงไปยัง space ที่เป็น Bowman space ตรงนี้นะก็คืออาจารย์ซูมท่อหลอดเลือดกับผนังตัวนี้ออกมาเนาะปึ๊บนะครับ แล้วก็จะเจอ area นี้ก็จะเป็น Bowman space เนาะถัดมานะครับ อีกส่วนหนึ่งของ renal corpuscle ก็คือส่วนที่เป็นกระจุกหลอดเลือดข้างในนะครับ กระจุกหลอดเลือดข้างในนี้จะเรียกว่า glomerulus เนาะตัวของ glomerulus ครับ มันจะเป็นการเข้าออกของหลอดเลือดและไปขดตัวกันอยู่ภายในนะครับ เลือดที่เข้ามานะครับ เขาจะเรียกเส้นทางนี้ว่าเป็น afferent arteriole